ไวท์ฟลอริสเองค่ะ วันนี้จะมีแบบนี้นะคะมาให้ดู คือแบบนี้เราทำมามานานแล้วล่ะค่ะ แต่แบบว่าที่วันนี้อยากนำเสนอก็เพราะว่า อ๋อคนทำตามกันเยอะมากเลย เราจะบอกว่าเราอยากบอกจริงๆนะคะว่า เอ่อร้านเราออกแบบเองอะค่ะนะคะ เราเราออกแบบเอง เรามีความที่มีความภูมิใจในการออกแบบ แล้วเราก็มีแรงบันดาลใจในการออกแบบนะคะ คุณกุ๊กเนี่ย เห็นความงามของปีกนก คุณกุ๊กนี่คือช่างศิลป์ที่ร้านนะคะ เอ่อเป็นคนเอ่อเป็นดีไซเนอร์ค่ะที่ออกแบบ รูปแบบต่างๆ ที่เห็นสวยๆในร้านเนี่ย คุณกุ๊กเป็นคนออกแบบ และเป็นผู้ชายแท้ๆเลย ร้อยมะลิก็สวยมาก แล้วก็ออกแบบนี่คือเก่งมาก เขาก็ออกแบบเขาบอกว่าคือความงามของปีกนก หลายๆคนคงนึกออกใช่ไหมคะปีกนก เขาก็เลยแบบว่าเออดีไซน์มาว่าเอ้ยจะมีดอกอะไรที่มันสามารถมันดูผิวดูเป็นกลีบๆเหมือนเป็นปีกของนกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดีไซน์จำปีตัวเนี้ยค่ะ เป็นเหมือนเป็นปีกนกนะคะเหมือนเป็นหางนกปีกนกอะไรเงี้ยค่ะ ที่ร้านเนี่ย ก็จะรู้กันเวลามีออเดอร์เนี่ยสั่งอ้าวพวงมะลิหอมจำปีหางนกจะรู้แล้วนี่คือแบบนี้นะคะ เราเป็นต้นฉบับแบบนี้ที่ร้อยเป็นจำปีหางนกแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าชอบนะคะ สั่งได้และบอกว่าแบบนี้ก็คือเรียกว่าจำปีหางนกค่ะ อีกแบบนึงก็จะเป็นจำปา ก็คือเปลี่ยนจากดอกจำปีเนี่ยเป็นจำปา ก็จะเรียกจำปาหางนกนะคะ แล้วแบบนี้เราจดลิขสิทธิ์แล้วนะคะ ขออนุญาตต้องบอกว่าเราจดลิขสิทธิ์แล้ว เพราะว่ามันเป็น คล้ายๆว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาเนาะทางไอไอเดียความคิดของเรา เราก็จึงได้ต้องจดลิขสิทธิ์แล้วนะคะ ถ้าลูกค้าชอบก็ สั่งได้นะคะจำปีหางนกค่ะ